วุ้นแฟนซีสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำวุ้นตู้ปลากันนะคะ พอดีเราไม่มีตู้ปลาเนาะ เรามีแต่โหล นี่เป็นโหลแก้วนะคะ เหมือนโหลที่เขาเอาใส่ปลาทองเงี้ย แล้วนี่เป็นใส่ขนมก็ได้ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเป็นโหลแก้วแบบนี้นะคะ มันก็จะมีโหลพลาสติกเหมือนที่เขาใส่ของหวานขายเนาะ รูปทรงแบบนี้เลย แล้วก็จะมีตัวปลาค่ะ เป็นเยลลี่ตัวปลา หรือว่าอยากจะได้แบบให้มันดูเหมือนทะเลก็จะมี เป็น jelly gummy มีเป็นสัตว์ทะเลนะคะ เราใช้ได้เหมือนกัน เราจะใช้วุ้นน้ำใสนะคะทำเดี๋ยวเราไปต้มวุ้นน้ำใสกันก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นวุ้นน้ำใสที่เราต้มไว้เมื่อกี้นะคะ แล้วเราก็พักไว้จนพอแบบเริ่มจะจับตัวเลยนะคะ เห็นไหมเนี่ยแบบเนี้ย เราไม่ใช้แบบร้อนนะคะ เราใช้แบบพออุ่นๆ ใกล้จะเย็นละ เริ่มจับตัวละ แล้วก็จะนำสีฟ้า สีผสมอาหารสีฟ้าหยดลงไป นี่เราก็ได้ละวุ้นน้ำของเรา ต่อไปเราก็เอานี่โหลแก้วนะคะเป็นบ่อปลาของเรา แล้วก็เทลงไปเลย นี่เราก็ได้น้ำสีฟ้าของบ่อปลาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มันก็ยังเป็นน้ำอยู่เนาะ เดี๋ยวเราจะเอาพวกปลาแบบนี้นะคะ มาใส่ นี่เดี๋ยวเรารอให้วุ้นจับตัวอีกนิดนึงเนาะ มันยังเป็นน้ำอยู่เลย เวลาเราใส่เราจะจัดเรียงมันจะไปอยู่ด้านล่างหมดเนาะ เราก็รอให้มันจับตัวอีกนิดนึงสักประมาณ3 นาทีก็น่าจะได้นะคะ ระหว่างที่เรารอเราก็แกะพวกกัมมี่ปลาแบบนี้รอเลย ขนมเยลลี่พวกนี้มันจะเป็นกลิ่นผลไม้เนาะ ไหนดูซิมีอะไรบ้าง มีปลาทะเล เราจะมาเริ่มใส่กันเลย เดี๋ยวเราจะ ให้ดูตรงด้านข้างเนาะ แต่ว่าเราต้องพักให้ข้างนอกเนี่ยเซ็ตตัวก่อนนะคะ เนี่ยพักให้เซ็ตตัวก่อนเดี๋ยวเราก็จะนำเข้าตู้เย็นค่ะ นี่ เห็นไหมคะ มันก็จะลอยเหมือนบ่อปลาจริงๆเลย ปลาทะเลนี่ วุ้นบ่อปลาของเรา เดี๋ยวเราพักไว้แป๊บหนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวนำเข้าตู้เย็น นี่แล้วก็นำมาเข้าตู้เย็นนะคะ เพื่อให้มันเย็นตัวเนาะเห็นไหมคะเนี่ยเหมือนบ่อปลามากเลยนะคะ ด้านล่างแบบเนี้ยมันก็จะมีพวกกัมมี่เป็นขนมเนี่ยเป็นตัวปลาตัวสัตว์ต่างๆเนี่ยเหมือนอยู่ในบ่อปลาจริงๆเลยนี่เห็นไหมคะเนี่ยตรงนี้จะเป็นปลา มีน้ำสีฟ้ามีปลามีหอยมีกุ้งนะคะ อยู่ในวุ้นบ่อปลาของเราทำได้ง่ายๆด้วยนะคะเนี่ย เพื่อนๆอย่าลืมกด Subscribe เราด้วยนะคะ